สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของแผนการตลาดตัวใหม่นะคะ แผนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เราจะเริ่มต้นใช้เดือนมกราคมนี้นะคะ บริษัทจ่ายเพิ่มถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ รายได้ แปด ช่องทางบวกกับอีก นี่ฟังดีๆนะคะ แปด ช่องทางคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ บวกอีกเขาเรียกว่าเป็นแคมเปญนะคะ แคมเปญ Extra Bonus เพิ่มให้อีก สาม ช่องทาง เออ เดี๋ยวมาดูกันนะ เรามาดูของจริงเลยดีกว่าเนาะ ในเรื่องของการ สะสมคะแนนเพื่อขึ้นตำแหน่งนะคะ อันที่หนึ่งเลยนะ อันที่หนึ่งนะคะ ดูนะ สะสมคะแนนเพื่อขึ้นตำแหน่งนะคะ สามพัน พี วี เหมือนเดิม แต่จะเรียกตำแหน่งว่าตำแหน่ง Star สะสมคะแนน สองหมื่น พี วี นะคะ นี่คือตำแหน่ง Silver ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สะสม สามหมื่น คะแนนนะคะ เรียกตำแหน่ง Gold เนาะ ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง Star Manager นะคะ คะแนนจะต้องอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน คะแนนให้ไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เกิดเรามีไม่ถึง สี่หมื่นห้าพัน นะ เรามีแค่เท่าไหร่อ่ะ สองหมื่น อ่ะ สองหมื่น อย่างน้อยนะคะ เราก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าปกติแผนเดิมเราก็ตกมาที่ ยี่สิบ นะคะ อันนี้คืออย่างน้อยเราก็ตกได้ที่ที่ สามสิบ เนาะ อันนี้คือ อธิบายให้เพื่อนๆฟัง ตำแหน่งต่อไปค่ะ ตำแหน่งในเรื่องของการของตำแหน่งบริหารเนาะ การบริหารสายงานนะคะ เออ อันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะคะ Ruby Star หนึ่งถึงสอง สายงาน Pearl Star สามถึงสี่ สายงาน Emerald Star Director ห้าถึงหก สายงาน Diamond เจ็ดถึงแปด สายงาน Crown Star เก้าถึงสิบ สายงาน Royal Crown นะคะที่เพิ่มมา สิบสอง เอ่อ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สายงาน เราจะสังเกตว่าชั้นแรกเนาะเราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตายตัวเหมือนเดิม ชั้นที่สองนะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือ เอ่อ เพิ่มขึ้นนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ และก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของชั้นลึกค่ะ บริษัทจ่ายเพิ่ม ห้า ชั้นลึกด้วยกันนะคะ เราก็มาดู ถ้าเป็นตำแหน่ง Ruby จ่าย สาม ชั้น นะคะ ชั้นที่สามจ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น Pearl Star จ่ายเพิ่มมาอีกเป็น สี่ ชั้น นะคะ ชั้นที่สามจ่ายเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สี่จ่ายเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชั้นที่สามนี่ตายตัวอยู่แล้วนะ ทีนี้ชั้นที่สี่นะคะ ตั้งแต่ตำแหน่ง Pearl Star ขึ้นไป นะก็ได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชั้นที่ห้าค่ะ คือตำแหน่ง Emerald Star ขึ้นไปได้ชั้นที่ห้า สองเปอร์เซ็นต์ จ่ายสูงสุด ห้า ชั้นด้วยกัน สุดยอดมากๆเลยนะคะ อันต่อไปค่ะ อ่านมาดูเลย เนี่ยก็นะคะมันก็จะเหมือนเดิม โบนัสแนวขวางจะจ่ายให้กับทุก ทุกชั้นเลยนะคะ ตั้งแต่ชั้นที่สามเป็นต้นไปคำนวณให้ ไม่มีว่าจุดไหนที่ไม่ได้นะคะ ได้ทุกจุดเลย Infinity เลยนะคะ รางวัลพิเศษปันผลกำไรรายปี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ตั้งแต่ตำแหน่ง Emerald Star Director ไปเลย รางวัลกำปันผลรายปีอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง Diamond Star นะคะ Winner Bonus นะ ตั้งแต่ Crown Star ขึ้นไป โบนัสมั่นคงระดับ Royal Crown นะคะ รวมสูงสุดนะคะ ได้ทั้งหมด นี่บริษัทจ่ายทั้งหมด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ อ่า ส่วนที่สองนะคะ เรียกว่า อ่า มันจะเป็นแคมเปญนะคะ แคมเปญตรงนี้เขาเรียกว่า Extra Bonus มีให้ทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะคะ Fast Sponsor Bonus คือเมื่อเราเป็นตำแหน่ง Star เห็นไหมคะ เราเริ่มเราสามารถที่จะได้ Fast Bonus เนี่ยตั้งแต่ Star เลย เมื่อเราเป็นตำแหน่ง Star นะคะ เราสามารถแนะนำทีมงานใหม่ของเราให้เป็น Star ได้นะคะจำได้ไหม Star คือต้องมี สามพัน คะแนนเนาะ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเราเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เราเป็น Star เราสามารถสร้าง Star ภายในเดือนนั้นนะคะ เอ่อ หนึ่ง หนึ่ง Star เราก็รับไปเลยค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของคะแนนเลยนะคะ อ่า ได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยของ หนึ่ง Star นะ เราสามารถนะคะ ในเดือนหนึ่งเราสามารถทำกี่ Star ก็ได้นะคะ บริษัทก็สาม เอ่อ คำนวณแคมเปญให้หมดเลยนะคะ ได้ทุกตำแหน่งนะคะ ตั้งแต่ที่เราเป็น Star ไปจนถึงตำแหน่ง Crown Star นะคะ สามารถทำ เอ่อ Fast Bonus ได้นะ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะคะ Extra อย่างที่สองค่ะ คือ Leadership Bonus Leadership Bonus เนี่ย เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเงินประจำตำแหน่งนะคะ เงื่อนไขมีอยู่ว่าเมื่อเราสามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งนะคะ จาก Star มาเป็น Ruby Star Ruby Star คือสองสายงานใช่ไหมคะ เมื่อเรามีเป็น Ruby Star สองสายงานเสร็จปุ๊บนะ บริษัทจ่ายทันทีเลยนะคะ ทุกเดือนเป็นเงินประจำตำแหน่งนะคะ เดือนละ สองพัน บาท ย้ำนะคะ จ่ายทุกเดือนนะ ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Pearl Star นะคะ บริษัทจ่ายเพิ่มอีกเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นรายเป็นเงินประจำตำแหน่งนะคะ ถ้าคุณเป็นตำแหน่ง Emerald Star คุณจะมีเงินประจำตำแหน่งเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเราเป็นได Diamond นะ เราจะมีเงินประจำตำแหน่งเดือนละ สองหมื่น บาท ถ้าเราเป็น Crown Star เงินประจำตำแหน่งเพิ่มอีก สามหมื่น บาท เป็น Royal Crown ได้เงินประจำตำแหน่งนะคะ เดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ย้ำว่าเป็นรายได้เพิ่มจากแผนประจำนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ตัวข้อที่สามเลยนะคะ Extra ที่สามนะ คือ one time bonus one time bonus เนี่ยคือเราจะได้ครั้งเดียวเมื่อเราสามารถที่จะ qualify ได้นะคะ qualify ก็คือ สอง เดือนนะ ถ้าวันนี้เราเป็นตำแหน่ง Ruby Star สามารถ qualify สอง เดือนนะคะ ในเดือนที่สอง บริษัทจ่ายเลยนะคะ ห้าพัน บาท สองพัน ก็ยังได้นะ สองพัน ได้เหมือนเดิมนะคะ ห้าพัน บาท จ่ายตอนที่คุณ qualify ได้ จ่ายครั้งเดียวนะคะ เมื่อคุณเลื่อนตำแหน่งเป็น Pearl Star นะ Qualify สอง เดือน บริษัทจ่ายให้เลยเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เป็นตำแหน่ง Emerald Star จ่ายครั้งเดียวนะคะ ตอนที่คุณ Qualify ได้ สามหมื่น บาท Diamond Qualify ได้นะคะ จ่ายเลย ห้าหมื่น บาท Crown Star นะคะ Qualify ได้ สอง เดือน จ่ายเลยครั้งเดียว หนึ่งแสน บาท Royal Crown ค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นตำแหน่ง Royal Crown Qualify สอง เดือน จ่ายเงินสดๆไปเลยค่ะ ห้าแสน บาทค่ะ เรามาดูถึงความแตกต่าง <coughs> นะคะ แต่ก่อนเนี่ยเนาะตำแหน่ง เอส เอ็ม ของเรานะคะ มันจะอยู่ที่ สามหมื่น พี วี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามหมื่น เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน เนาะ ทีนี้ในแผนใหม่เนี่ย ถามว่า สี่หมื่นห้าพัน นะคะ สี่หมื่นห้าพัน คะแนนเยอะไหม ก็เยอะกว่าครั้งที่แล้ว แต่นะคะ เราต้องดูความแตกต่างว่า บริษัทจ่ายเพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะคะ จ่ายเพิ่มถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่หมื่นห้าพัน นะคะ มันจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ นะคะ อยากจะฝากเพื่อนๆนะ สำหรับใครที่มองหานะคะ แล้วก็อยาก มีรายได้สักเริ่มต้นแบบง่ายๆเนาะสักเดือนละ สองหมื่น นะเข้ามาคุยกันค่ะอยากวางแผนนะคะสร้างทีมงานสร้างองค์กรแล้วก็มีรายได้อีกกระเป๋าหนึ่งที่แบบง่ายๆสบายๆนะคะดูแล้วไม่ยากเลยแล้วแคมเปญตอนนี้มันส่งผลให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นทำงานเป็นทีมมากขึ้นใครสนใจเนาะอยากมาศึกษาแผนเพิ่มเติมนะคะก็มาคุยกันกับทีมงานของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะมีอะไรก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ